ถ้างั้นเปิดกราฟมาดีกว่าครับโค้ช อาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ
ได้กระบวนการที่เราคิดว่ามันยากนะแต่มันง่ายมากๆเลย แล้วก็สำคัญคือได้พอร์ตที่มันโตขึ้น เพราะว่าเราก็เรียน TW เหมือนกัน แล้วก็ทำได้เหมือนกันทุกคนนั่นแหละครับ ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยาก
และคนคนนั้นก็คืออาจารย์ต้องนั่นเอง
เพราะผมอะช่วยพี่จริงๆอะได้แค่ 40% ของเนื้อหาที่ผมสอน
นอกจากจะได้เห็นอาชีพมหัศจรรย์แล้วก็ยังได้สังคมการเทรดดีๆแบบนี้ค่ะ
อีก 30% นั้นคือพี่ช่วยตัวเอง ส่วนอีกประมาณ 30% นั้นคือเพื่อนพี่ช่วย
ไม่ใช่ว่าความสุขมาจากการ TP อย่างเดียว เรามีความสุขกับการที่เราวางแผนเทรดไปตามแผนหรือไม่ไปตามแผน เราได้บางสิ่งบางอย่างจากแผนนี้แน่นอน ไปตามแผนเราได้ TP ไม่ไปตามแผน เราได้ความรู้เราได้กลับมาสังเกต อันนี้คือความสุขที่พี่ได้ค่ะ